วันนี้เชฟเป็กนะครับ
รอเป๊กแป๊บครับ
รอรอเป็กแป๊บอันนี้ไม่ต้องรอแล้วจัดการเลยครับ
งมไม่ทันแล้วครับ
อันนี้อะไรนะทำอะไรเนี่ย
ไอ้งบหอย
หมกหอย
งบเขาเรียกงบภาษาภาษา
งบหอย ห่อหมกครับ
อ่าเหมือนห่อหมกแต่ย่าง
ห่อหมกหอย ดูหอยกัน นี่ หอยเชอรี่
เหมือนห่อหมกแต่เราไปย่าง
อันนี้เชฟอยากกินเองนะครับ ส่วนเชฟกรตอนนี้กำลัง จะย่างกุ้งใช่ไหมพี่
ย่างกุ้งครับ
จะไปพม่ากันอีกแล้วเรา
ปรอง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 ไม่ใช่อันนั้นภาษาเขมร
แม่ สีมาแล้วสีมาแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
มันจะทำห่อหมกไอ้หอยเชอรี่ ฝากพี่ลินซื้อปีมาฮะดูนะครับ ดูดูมันซื้อมาเหลือแค่นี้ เป๊กไหนของมึงอะไหนดูดิดูมันซื้อมาดิ ใหญ่ไหม ไอ้เหี้ย สีจะพออิ่มไหมเนี่ยดูดิ
กูดูกะปีกล้วยตานี
นึกซะว่าเป็นปีกล้วยป่าแล้วกันเนาะ พี่เลจะสอนการล้างหอยนะครับ
ล้างหอยไง
การล้างหอยที่ถูกต้อง
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหอย <laughs> จับครับปลิ้นครับ แงะฮะ นี่ หลุดปรืด นั่นน่ะ ของแท้ว่ะ
ใบชะพูอ่ะ ติดหมดอ่ะ
ไปที่บ้านผมก็ได้เยอะ อืมแกงปีใส่ไก่
เตะเตะโอ้ยกี้แท้เลย
โดยเชฟเป็กแน่
รอเป๊กแป๊บ
รอเป็กแป๊บไม่แป๊บแล้วเฮียมืดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> มืดแล้ว
ไปขโมยกล้วยเข้ามาอยู่ตรงนี้หาช้าง แล้วก็คน คู่มัน
เฮ้ยจะได้มันติดหน่อย มะกรูดซอยป่ะ
อืม
ซอยที่ฉีกเอา
ซอยดิ
อะไรโอ้โหหนามไอ้เหี้ย หนามมะกรูด หลอกกูซะแล้ว
เล่นไปแล้วเด็ก ซื้อโทรเต็มมือเลยเด็ก
อืม
เอาไม่เปิดไปปีก่อนแล้วเนี่ย
อันนี้เชฟกรฮะกำลัง ย่างกุ้งอยู่ กำลังเดินทางไปพม่าครับตอนนี้ แกงปีเราก็จะเสร็จแล้ว ใส่อะไรครับเชฟเป๊ก
ผักละครับ
ผักละผักละคือไอ้ชะอมครับ
ปีอะค่ะ กุ้งนี้หน่อยนี่
กับใบชะพูครับ
ชะอมกับใบชะพลู น่ากินจริง มา แล้วก็มาทำหมก หมกหอยเชอรี่ เชฟเป๊กก็ได้วางใบยออะไรไปนะครับ
เป็นวิญญาณของใบยอนะครับ
ตามด้วยโหระพาครับ คือใบยอทั้งบ้านมีอยู่ประมาณ สามสี่ ยอด ก็วางหอยลงไปครับ โรยด้วยพริกนิดนึง เยอะไปปะ
นั่นแหละใบมะกรูดไม่มีแล้ว
<laughs> นี่ไงใบมะกรูดอะ
ต่อยัง
ซอยไปแล้วซอยใส่ไปแล้วนี่ไง
ใบมะกรูดอ่อนๆในตู้เย็นเออ
ซอยใส่ไปแล้วกูซอยใส่เยอะอยู่ นี่มีวางใบมะกรูดไปด้วยครับ
จากนั้น ก็หาตัวทับครับแต่เราไม่มีตัวทับครับไม่รู้ว่าตัวทับอยู่ไหน
อ๋อครับ ห่อมันข้าวมันไก่เลยเฮีย
เอ่อ ไม้เสียบไม่มีครับอ๋อ
เอาเอานี่ครับมาจิ้มฟันแทนครับ มา อ้าวเสร็จ
หนึ่งอันเอา
น่าจะได้สักประมาณ หนึ่งสองอีกสักสามอัน
เนื่องจากหอยโดนยาฆ่าแมลงไปหมดแล้วครับไม่เหลือ
เสร็จแล้ว ได้สี่ห่อ
ก็ใกล้จะเสร็จ
มาแล้วครับพี่กรณ์
อะไรครับ
อันนี้คือ หมกหอยเชอรี่ครับ
เมนูนี้ มีเงินก็ไม่ใช่ว่าจะกินได้นะครับ
ใช่ครับ
บ้านโจอะ ซื้อหยอดไปเลย
โจ้สาย entertain
ไม่ แหมท่าปิ้งดอกทองมากเพื่อน
ลาเป็กแป๊บ
ถ้าปิ้งหอยมากเลย
<laughs> รอเป็กแป๊บ รอเป็กแป๊บแต่เป็กไม่รอแล้วตอนนี้ นี่ครับหมกสุกแล้วไหนดูดู รสชาติสีสัน สีสีได้ฮะ
เอาไปที่ไหน
เดี๋ยวรอรอรสชาติกัน
ที่ไหน
เอาอะไรกัน อ๋อต้องราดกะทิด้วยเหรอ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อื้อหือพอแล้วเพื่อน
เพิ่มความมัน
ก่อนที่มึงจะชิมกูชิมก่อนได้ไหมเนี่ย
ร้อนอ่ะ
ช้อนหนึ่ง ซ่อมก็ได้ พี่ซ่อมหน่อย
เอาเขาไม่ได้ใส่กะทิไปเลยเหรอ
ช้อนหนึ่ง
ใส่ไปแล้ว
น่ากินจัด
ลองสิ
ไปอ่ะ มาละ
แล้วมะเขือที่เธอเก็บมาหมดแล้วเหรอ
หอยหอยหอย
ฉันกินไปเกือบหมดแล้ว
<laughs>
อร่อย
อันนี้ใช่ไหม
เออ
อืม อร่อย หอยแม่งกรุบดีจังเลยว่ะ
ไหนคือหอยอะตรงไหนคือหอย
เนี่ยเพียบ
เขือได้หมด
ผ่านครับ
ไม่เอาสิ
เป็นไงครับคุณเป๊ก
อืมอร่อย
ข้าวร้อนครับ
<laughs> เหี้ยกูบอกให้ดูรสชาติ
หอย